แต่ง3 เดือนเลิกหมูพิมพ์ผกาหนีไปคลอดลูกคนเดียวชีวิตยิ่งกว่าละครหนุ่มเนื้อทองต้องยกให้นายณภัทร เสียงสมบูรณ์แต่กว่าจะโตหล่อเหลาชนะใจเหมือนทุกวันนี้ได้ต้องบอกดังๆเลยว่าชีวิตจริงของคุณแม่หมู พิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์ยิ่งกว่าละครน้ำเน่าหลังข่าวช่องดังเพราะต้องเผชิญมรสุมชีวิตหนักมากต้องสู้สุดๆมาแล้วกับสามีที่เปรียบเสมือนฝันร้ายที่ยากจะลืมเลือนถึงแม้จะเป็นคลิปเก่าจากรายการเก่า แต่ก็ช่วยย้ำเตือนใจเราได้เสมอถึงชีวิตที่ไม่แน่นอนและต้องสู้สู้หมูพิมพ์ผกาเปิดใจว่าแต่งงาน3 เดือนแล้วเลิกเลยไม่ได้รักพลาดไงพอแต่งงานช่วง3 เดือนที่รู้จักนิสัยเขามันไม่ใช่ก็เลยไปดีกว่าเขา พ่อของนายณภัทรเป็นฝ่ายหลงรักเรามากกว่าตอนนั้นชื่อเสียงเรากำลังสุดโต่งมากจริงๆหมูทำงาน7 วัน เปิดไปไหนก็มีแต่หน้าพิมพ์ผกาพิมพ์ผกาไม้ยมกไม้ยมก3 ปีเต็มๆเป็นอย่างนี้มาตลอดชีวิตพิมพ์ผกาพุ่งสุดๆหมูก็เป็นคนหนึ่งที่พลาดเราก็พลาดไปค่ะตอนนั้นเขาคุกเข่าขอแต่งงานเลยเขาจะดูแลเราหมูคิดว่า อยู่ๆไปก็คงรักเองแต่ปรากฏว่าวันที่หมูแต่งงานหมูท้อง4 เดือนเป็นข่าวใหญ่เลยคือความรู้สึกของหมูคือ อยากจัดงานแต่งงานมาเพื่อให้สังคมรับรู้ว่าฉันมีลูกไม่ให้เพื่อให้รู้ว่าฉันมีผัวเป็นตัวเป็นตน แต่งงานเพื่อให้สังคมยอมรับลูกตอนนั้นหมูมีทางสองเลือกคือ1หนีไปคลอดต่างประเทศกับ2คือแต่งงาน ซึ่งเขาก็คุกเข่าขอเราแต่งงานด้วยฐานะวุฒิภาวะเขาเหมาะกับเราแต่ปรากฏว่า พอแต่งงานปุ๊บมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดและตอนนั้นเราเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากแบบเชิดเชิด เลิศเลิศตอนนั้นเราถ่ายละครด้วยบูแหลกด้วยแต่เรากำลังมีน้องนายณภัทรพอรู้ว่ามีน้องเหมือนโลกมันสดใสอะ ตอนนั้นทำงานไปแบบไม่มีจุดหมายแต่พอมีลูกเราดีใจมากเลิกกันไม่ค่อยดีเท่าไรมันเหมือนทะเลาะกันนิดหนึ่ง เราเลิกกันแล้วเราก็ขับรถหนีเขาไปเลยหมูไปอยู่พัทยาเช่าคอนโดไว้จนคลอดน้องอยู่คนเดียว ตอนนั้นเราก็คิดเองเออเองคนเดียวหมดไม่มีใครที่จะปรึกษาแต่หมูมีความสุขนะนั่งคุยกับลูก happy blah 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 หมูเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงพอคลอดลูกเสร็จที่กรุงเทพมหานครเขาก็กลับมาคืนดี แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่ดีต่างๆนานาลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ต่างๆเอาเป็นว่าหมูเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว หมูสู้ซึ่งเขามีทั้งฐานะอำนาจมีทหารมีอาวุธครบมือมีทุกอย่างแต่หมูสู้ตายสู้ตายเพื่อให้ได้ลูกมา ฉันรักลูกฉัน ฉันทำให้เขาเกิดมาแล้ว ฉันต้องรับผิดชอบลูกต้องอยู่ในความดูแลของแม่ หมูไม่อยากให้เขามีปัญหาเหมือนหมูที่ชีวิตตอนเด็กๆขาดแม่ร้องให้หาแม่ก็เลยไม่อยากให้เขาเหมือนหมู หลายคนที่ดูคลิปนี้แล้วต่างให้กำลังใจแม่หมูพิมพ์ผกากันสนั่นเน็ต